สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel yosita611.12 นะคะ วันนี้โยกับพี่บิวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันนะคะ ก็เป็น first time เหมือนกันที่ได้ไปแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้เราจะไปบ้านรักไทยกันนะคะ search จากตากไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ จากบ้านตากไปถึงเชียงใหม่ใช้ 3 ชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วก็ยิงยาวอีกเป็น 5 ชั่วโมงรวมเป็น 8 ชั่วโมงนะคะ รอดูว่าเราจะไปถึงตอนกี่โมง พี่บิวก็คือตื่นเต้นมากนอนชั่วโมงเดียว เพราะว่าตื่นเต้น ไม่รู้ตื่นเต้นเพราะว่าอะไร
ไม่ได้ตื่นเต้นนอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ อ๋อไม่ได้ตื่นเต้นแต่นอนไม่หลับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็จะยิงยาวไปแม่ฮ่องสอนกัน แล้วเราดูสิว่าเมืองจีนแห่งประเทศไทยที่บ้านรักไทยเนี่ยมันจะสวยแค่ไหน เราไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากเชียงใหม่ได้ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าทางก็คือแบบอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ คดเคี้ยวเยอะมาก ก็เดี๋ยวเราต้องดูว่าปลายทางเนี่ยมันจะคุ้มค่าแค่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แวะเข้าห้องน้ำแล้วก็พักหาอะไรทานกันนะคะ ที่จุดชมวิวรักจังกม58 ชื่อสถานีควบคุมไฟ ป่าห้วยน้ำดังนะคะ คือบรรยากาศอะดีมากนะคะ คือวิวแบบดีมาก มีต้นสนใช่ไหมทุกคน แล้วก็มีแบบแม่ค้าขายน้ำส้มขายอะไรอย่างงี้ สังเกตเห็นว่าที่เนี่ยมีจุดรับซื้อส้มเยอะมากๆ โยก็เลยเดาว่า เอ๊ะ หรือที่นี่จะมีสวนส้มนะคะ ก็เลยเดี๋ยวขากลับอะเราลองแบบแวะดูนะว่ามีสวนส้มไหม แต่ตอนนี้คืออากาศดีมากอะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาน้ำอะไรทานกันค่ะ เห็นมีเหมือนแบบน้ำส้มคั้นแน่เลยอะ ไปดูน้ำส้มคั้นกันค่ะ ส้มแท้ 1,000,000% เพราะว่าแม่ค้ากำลังคั้นอยู่ ก็เดี๋ยวเราเดินทางต่ออีก 7 กิโลนะคะ ทุกคนก็จะลงจากเขาแล้ว แอบถามพี่ที่ขายน้ำส้มเมื่อกี้มานะคะ เขาบอกว่าจะไปบ้านรักไทยเหรอ ก็แล้วเขาก็คิดอีกแบบนึงก็บอกก็ประมาณอีกเกือบ100โล แล้วก็แบบโอเคงั้นเราจะไม่ถ่ายรูปเยอะละ เดี๋ยวเราจะรีบไปละ เดี๋ยวจะถึงดึกเกินนะคะ ทริปในวันนี้นะคะ เราพาคนแก่มาทรมาน <laughs> ไปกัน ตอนนี้นะคะ โยก็อยู่ที่จุดชมวิวกิ่วลมนะคะทุกคน โยแอบ search ดูเพราะอากาศมันหนาวมาก 22 องศา แล้ววิวก็คือแบบคิดว่าภูทับเบิกคือที่สุดแล้วนะทุกคน ต้องมาดูที่นี่ ที่นี่ก็คือสุดเหมือนกันน่ะ อากาศดีมากเลยอ่ะ อากาศดีอ่ะ แล้วคือแบบ sunset ที่นี่คือดีมากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปให้ดูฝั่งนู้น ถ้าแบบมันกล้องที่เรามามันสามารถให้ดูได้นะคะ เพราะว่ามันย้อนแสงเวอร์ แต่มันสวยมากอ่ะ เดี๋ยวเราไปให้ดู ชอบอ่ะ ชอบที่นี่มากเลย สวยมากๆเลยค่ะทุกคน คือแบบเป็นภูเขาแบบ layer layer อ่ะ สวยมากเลยอ่ะ เราโชคดีมากที่แบบมาตอนพระอาทิตย์ตกดินแบบ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางต่ออีก 2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะไปถึงบ้านรักไทย ตอนนี้เราถึงปายแล้วนะคะ ก็สู้ๆอดทน แล้วก็เดี๋ยวไปหาปั๊มน้ำมันด้วยค่ะ น้ำมันจะหมดแล้ว ไปกันปะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน โยกับพี่วิวออกจากเชียงใหม่มาตั้งแต่ตอนบ่าย 2 โมง เพิ่งมาถึงตอน 2 ทุ่มนะคะทุกคน ก็แบบมีพัก ชมวิวข้างทางบ้าง แต่ไม่ได้แบบพักกินข้าวเลยนะ แล้วทางก็คือทางโหดมาก ในฐานะที่เป็นคนเด็กตากแม่สอดใช่ปะ เรารู้สึกว่าบ้านเราอะทางโหดแหละ แต่โยขอกลับคำ พอมาเนี่ยคือโยให้ที่เนี่ยเป็น number one ในเรื่องของทางโหดนะคะ แต่พอมาถึงแล้วมันก็คุ้มค่านะคะทุกคน เพราะว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนอยู่เมืองจีนเลยอะ มันสวยมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้โยกับพี่วิวยังไม่มีที่พักนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ก็เดี๋ยวจะไปหาที่พักก่อน แล้วก็ค่อยไปเดินเล่นกันค่ะ ไปหาที่พักกัน หนาวมากเลยอะที่เนี้ย ขอเช็คแบบว่ากี่องศา เพื่อนๆว่ากี่องศา ที่นี่ 19 องศา ต่ำสุด 16 องศานะคะ ใช่ไหม
หนาวตอนนี้ก็หนาว
บ้าน หนาวมากเลยอะ เราก็คือแบบ แต่งสวยไม่ไหวแล้วนะ คือขอใส่เสื้อแขนยาวแล้วกัน โอเค ไปหาที่พักกันค่ะ และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะทุกคน ก็คือเรามาถึงที่เนี่ยจากเชียงใหม่มาตั้งแต่บ่าย 2ใช่ปะ มาถึงอะประมาณ2ทุ่มกว่าๆแล้วก็หาที่พัก คือหาที่พักยากมากๆ ถึงแม้จะไม่ใช่วันหยุดแต่ทุกคนก็อยากหาทำนะ แบบมาแบบไม่มีแบบจองที่พักไว้อะ นานมากกว่าจะหาที่พักได้นะคะ แล้วก็ร้านค้าทุกคนโยกับพี่บิวไม่ได้กินข้าวมา กินแค่โจ๊กเมื่อเช้านะคะ ก็พอมาถึงอะก็คือร้านปิดหมดแหละ โชคดีที่แบบว่ามีร้านพี่เขาขายอาหารตามสั่งแล้วก็ซาลาเปาแบบเปิดแง้มๆไว้เราก็เลยแบบแบบหิวไง ขอเข้ามาซื้อ <chuckles> ก็เดี๋ยวเอามาม่าต้มแล้วก็ซื้อเกาลัดแล้วก็ซาลาเปากลับไปกินที่ห้องนะคะ แต่ตอนนี้ขอชิมก่อน เพราะหิวมาก นุ่ม กินผมตัวเองด้วย
ตอนนี้อะไรก็อร่อยอะ
อะไรก็อร่อยอะตอนเนี้ย เป็นไงทริปวันนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นเช้าไปล่องเรือกันนะคะ แต่เท่าที่ไปถามพี่ที่ท่าเรือเขาบอกว่าคิวมันเต็ม มีว่างอีกทีก็คือ 8:20 นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูอีกทีว่าจะมีใครหลุดจองไหม เป็นการมาเที่ยวที่กินมาม่าต้มนะคะ อะไรจะน่าสงสารขนาดนั้น โยเลี้ยงพี่ดีไหมคะ
ดีมาก
พอประทังชีวิตได้ค่ะ ดีนะที่เราเลี้ยงง่าย ให้ทุกคนรู้ป่าวว่าวันเนี้ยมันเป็นวันที่โยเห็นพี่บิวในอีกมุมมองหนึ่ง เพราะว่าปกติอะเวลาสั่งข้าวสั่งอะไรอะ พี่บิวจะเป็นคนที่แบบว่า กินน้อยมากๆอะ แต่ว่าวันเนี้ยไปร้านซาลาเปาใช่ปะ โยคิดว่าจะซื้อแบบจะสั่งคนละลูกอะไรเงี้ย พี่บิวก็คือถามว่าเหลืออะไรบ้าง แล้วแม่ค้าก็บอกว่าอ๋อเหลือหมูสับ3หมูแดง2ค่ะ แล้วพี่บิวก็บอกว่าเอาหมดนั่นเลยครับ โยก็แบบฮะ โยฟังผิดปะวะหรือพี่บิวพูดผิดหรือเปล่า สรุปพี่บิวบอกว่าหิวอ่ะสรุปคงหิวจริงๆอะ
หิว
<chuckles> สวัสดีเช้าวันที่2นะคะทุกคนเมื่อวานเนี้ยก็คือโยกับพี่บิวกินมาม่าเสร็จใช่ปะก็นั่นแหละค่ะภาพตัดนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเลย ก็เดี๋ยววันนี้นะคะโยจะให้ทุกคนดูที่พักของโยนะคะ ที่พักเมื่อคืน ชื่อที่พักก็คือจงจงเกสต์เฮาส์รักไทยนะคะ คือ rate ราคามันจะมี rate ราคาห้องแอร์กับห้องพัดลมใช่ปะแต่อากาศที่เนี่ยมันก็คือหนาวแล้วนะคะด้วยอย่างที่โยบอกกันแหละว่าแบบที่พักมันแทบจะไม่มีแล้วนะคะเพราะเรามาดึกมากๆ ก็ได้ที่นี่มาเป็นห้องพัดลมในราคา 1,000 บาท ซึ่งมันถูกมากๆนะคะทุกคน แล้วพี่บิวก็ต่อคุณป้า คุณป้าก็ลดให้ 200 บาท เหลือ 800 ก็คือแบบราคาที่พักน่ารักมากๆเลยนะคะ ห้องอุ่นมาก คือแบบ มันผ้าห่มเนี่ย ทุกคนคุณป้าเหมือนตอนเราไปภูทับเบิกเลยอะ ก็ห้องก็โอเคนะคะ ก็มีตัวเครื่องแป้งให้ แล้วก็มีน้ำอุ่นก็โอเคแหละ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกกันแล้วนะคะ ไปกัน ตอนนี้เป็นเวลา ใกล้ 8 โมงแล้วนะคะ เมื่อเช้าตื่นมาอยู่ที่ 16 องศา โยเตรียมชุดเดทมาด้วยทุกคน แต่ว่า โอเคไม่เป็นไร หนาวมากเลยอะก็เลยใส่แบบจัดเต็ม ชุดแบบชุดอุ่นนะคะ ใส่ถุงเท้าด้วย แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ เพื่อความอุ่นปะ เป็นห้องแฮร์รี่พอตเตอร์ ห้องใต้บันได โอ้ยหนาวมากเลยอะ เห็นปะ ไม่เห็นหรอ เช็คเอาท์กันเถอะ เมื่อกี้เราไปแอบดูที่ริมน้ำมานะคะทุกคน ก็คือว่าเรือที่เนี่ยแอบดูราคามาเมื่อวานเนี้ย2คน360นะคะ ใช่ไหม คือ320นะ แต่ว่ามัน 40 นาทีอะทุกคน ก็โยก็ว่ามันก็นานอยู่นะ ก็เลยเดี๋ยวหาอะไรทานแล้วก็ ดูคนอื่นพายเรือ แล้วก็ไปปั่นจักรยานเล่นน่าจะ work กว่า มันน่าจะเป็น แบบเหมือนแบบเห็นรอบๆได้มากกว่านะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูบรรยากาศที่แบบคนอื่นพายเรือด้วย มันก็ดูแบบน่าสนุกดีนะ ไปหาอะไรทานกันค่ะ วันนี้ไกด์แนะนำหมั่นโถ อร่อยไหม ไม่รู้ต้องลอง ข้างบนมีต้นชาด้วยอะทุกคน เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูป ตอนอากาศเย็นลง เพราะว่าเราใส่เสื้อแบบเสื้อสวยมาอยู่ แต่ตอนนี้หนาว ว้ายอ๋อ มีรพสตโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้ด้วยอะพี่บิวอนามัยอะ ถ้าโยมาทำงานที่นี่ พี่บิวจะมาหาโยปีละ
นะ
ปีละ
สองครั้ง
2 ครั้งขอบคุณค่ะ ถือว่าเยอะอยู่นะ
เก็บก็ใคร
20เอา20 บาทค่ะ
เอาสีเหลืองนะคะ
สีเหลืองค่ะ อุ่นมากอะ ถามว่ามาที่นี่กินอะไร มันเผา signature นะทุกคนมาต้องได้กิน
ข้าวเช้า
ข้าวเช้าเราเล่น <laughs> เราไปหาอะไรกิน อันนี้เป็นแบบรองท้องนะคะ
อร่อยเปล่า
อร่อยอะค่ะ มันเหลือง หรือมันส้ม มันส้ม โยกับพี่บิวสั่งก๋วยเตี๋ยวไปนะคะ เดี๋ยว รอก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟ บรรยากาศดีมากเลย ทุกคนนี่คือ first time ที่เรากินก๋วยเตี๋ยวไก่ดำนะคะ เมื่อกี้โยแอบชิมไปนิดนึง โยว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ค่อนข้างแปลกอะ เพราะว่าที่นี่เขา ใส่เหมือนประมาณแบบงาขาวอะค่ะทุกคน แล้วก็เหมือนแบบเป็น feel เหมือนแบบมีน้ำมันราดนิดนึง
ชาร้อนนะคะ แต่แก้วไม่ร้อนจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะคะทุกคน เราวิวแบบสวยมากๆเลย เดี๋ยวโยแอบดูชื่อร้านแบบร้านชื่ออะไรอะ ร้านชื่อ Levi Coffee นะคะ อ๋อ ร้านเขาดังอยู่นะ บรรยากาศดีมาก อันนี้คือชั้น2ของร้านนะคะ ชั้น1ก็สวย มันเป็นแบบ feel แบบ กรอบรูปพอดีเลย มีเรื่องจะสารภาพก็คือว่าตอนแรกอะเรากะว่าจะไปปั่นจักรยานใช่ปะ แล้วแดดมันเริ่มแรงนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนใจขับรถเล่นแทนนะคะ แบบเป็น one way เดินรอบแล้วก็มาอยู่นี่นะคะ ทริปวันนี้ก็อาจจะเป็นทริปแบบเที่ยวแบบชิลๆนะทุกคน ไม่ได้แบบมี activity เยอะขนาดนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรเราจะชิลไปด้วยกัน <laughs> คิดซะว่าโยพาทุกคนมาดูบรรยากาศแล้วกันนะ ก็เริ่มร้อนละ ตอนแรกก็คือใส่เสื้อแขนยาวใช่ปะ ตอนนี้ถอดแหละร้อน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ 11 โมงแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อนะคะ เมื่อกี้ก็คือทุกคนก็คือจอยกับพี่บิวมาก มีคุณลุงมาคุยกับพี่บิวว่าน้อง ถ้าน้องมาที่นี่นะ น้องต้องไปปางอุ๋ง ถ้าน้องไม่มาปางอุ๋งน้องเหมือนมาไม่ถึง ก็คืองงทุกคนคือ friendly กับพี่บิว ทุกคนคือคุยกับพี่บิวตลอดเวลา พี่บิวหน้าแบบดู friendly ใช่ปะ ใครๆก็อยากคุยด้วยอะ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าโค้งมันโหดมากเลย แล้วก็ถ้าไปดอยอินทนนท์ก็จะโหดแต่โหดน้อยกว่า
อืม
แต่คำนวณดูแล้วทุกคนอีก 5 ชั่วโมงนะ แปลว่าถ้าเราจะกลับบ้านอีกอะ ก็เป็น13 ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้าน ใช่ไหม
ถึงไหม
โอ้ไกลมากเลยอะทุกคน ก็ดอยอินทนนท์จะไปไหมอะ
อืม
ไปปางอุ๋งพอละมั้ง
ปีเดียว เหรอ
โอ้เอาไว้ปีหน้าค่อยไปแล้วกันนะ ปีนี้แบบสาหัสกับการนั่งรถละ
งั้นก็ไปปางอุ๋งต่อ
ตอน ใช่ เดี๋ยวเราแบบแวะไปเที่ยวปางอุ๋งนิดนึง ก็คือเป็น feel เหมือนประมาณทุ่งอะไรอะ ทุ่งป่าสนเหรอ ทุ่งป่าสนแล้วก็แบบมีน้ำเขียวๆอะไรเงี้ย เป็นจุดสำหรับแบบคนกางเต็นท์กันอะไรเงี้ยนะ ก็แต่โยกับพี่บิวไม่มีเต็นท์นะคะ ก็ถ้าจะมีเต็นท์ก็คงต้องเป็นคลิปต่อๆๆๆไปนะคะ <laughs> ก็โอเคเดี๋ยวไปเที่ยวปางอุ๋งกันค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแดดแรงแหละ <laughs> ไปกัน ว้าวสวนอะไรอะ สวนส้มเหรอ ในฐานะที่โยเป็นเด็กแม่สอดมาตลอดนะคะ โยจะบอกว่าการขึ้นรถระหว่างตากแม่สอดคือที่สุดสำหรับโย แต่พอโยมาแม่ฮ่องสอน โยยกให้แม่ฮ่องสอนเลยค่ะ คือ number one พี่บิวว่ามันขับยากกว่าตากแม่สอดกี่เท่าคะ
เยอะเลยอะ
ใช่ โยแบบ
เหนื่อยกว่าด้วย
เออ ใช่ เพราะว่าแบบทุกคนทางมันแบบ
อืมคดเคี้ยว
มันแทบจะหักศอกเลยนะ
คดเคี้ยวขึ้นลงตลอดเวลา5 ชั่วโมง
ใช่ สุดๆ ถ้าใครจะมาแม่ฮ่องสอนแล้วจะขับรถมาเองก็มาได้แต่ต้องเป็นคนที่แบบขับรถแข็ง แล้วก็ชินทางหน่อย เอ้ยไม่ต้องชินทางหรอกแต่ว่าต้องขับรถแข็งเนาะ ถ้าอย่างแบบผู้หญิงอย่างเราๆแล้วแบบเพิ่งขับรถเนี้ยไม่แนะนำนะคะทุกคนแบบโยว่ามันขับยากอะ จากประสบการณ์ที่ขับรถมา 3-4 เดือนโยคิดว่ามันยาก <laughs> แต่สวยนะ ต้องมาแบบสักครั้งในชีวิต อาจจะแค่ครั้งเดียวเพราะว่ามันไกลไป ว้าว รถเขาแรงจริง <laughs> Day 2ของการขับรถ ว้าวพี่วิวขับเก่งมากค่ะ เวลาเราขับรถมาที่นี่นะคะ เขาก็จะสอนว่าให้บีบแตรเหมือนแบบประมาณให้สัญญาณนะคะ จะได้แบบ รถคันที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของทางโค้งอ่ะ เขาจะได้รู้ว่ามีรถอยู่ ขับระวังระวังนะจ๊ะอะไรอย่างงี้
เนี่ย
ว้า
เมื่อวานเร่งจนแบบว่าน้ำมัน
ว
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้าย
กลิ่นน้ำมันเข้าเลย
ว้าว ที่นี่ก็เป็นแบบจุดท่องเที่ยวนะ
เลี้ยวซ้าย
เหมือนมีแบบชาวบ้านเขาตั้งบ้านแบบเป็นโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ห้ามขึ้นไปให้มาทางนี้
อีก200 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นั้นน่าจะเป็นทางลงปะ
ว้าว สวยมากเลย
โอ้สวยนะ
สวยมากๆเลยค่ะรถจอดไหนคะเนี่ย
จอดไหน ฮะ
จอดนู่นได้นะ เห็นมีรถอยู่อะ
จอดล่างปะ
ได้ค่ะ ไปจอดข้างล่างนู่นน่ะ ใกล้หน่อย อันนี้มันจะไกลไปค่ะ ที่จอดนักท่องเที่ยว อ้าว ข้างบนจอดไม่ได้เหรอ อ๋อ ข้างบนเป็นโฮมสเตย์ อ๋อ ต้องจอดนี่เหรอ ตอนนี้เราก็มาถึงปางอุ๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาให้จอดรถไว้ด้านล่างนะคะ แบบที่จอดรถคิดว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันค่ะ ก็จะเป็นฟีลแบบต้นสน แล้วก็จะมีอะไรอะน้ำ มันคืออ่างเก็บน้ำเหรอ หรืออะไร ยังไม่แน่ใจ เราไปดูกันค่ะ อากาศแบบกำลังดีนะคะ ประมาณ 24 องศา เป็นความมีแดด แต่ก็ไม่ร้อนมาก แต่ก็ร้อนนิดๆ อะ งง แสบผิว นิดหน่อย แต่แน่นอนว่าดีกว่าบ้านตาก เพราะบ้านตากของโยนั้นประมาณ 40 องศา ช่วงหน้าร้อน ทาดา เพิ่งเจอชื่อป้ายค่ะทุกคน ไปเดินต่อยังไม่ถึง เมื่อกี้นี้เราเดินผ่านนะคะ แล้วก็มีผู้ชายชุดดำคนหนึ่งเขาทักโยว่า เฮ้ย ที่เจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป่ะ เราก็คิดในใจ อ๋อ คนที่กินสตรอเบอรี่ที่เราเจอที่ร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วโยก็ เอ้า นึกว่าชาวต่างชาติสิ เขาบอก ไม่ไม่ไม่ แล้วเขาก็ถามว่านอนต่อนี่อีกคืนไหม บอกไม่นอนแล้วกลับเชียงใหม่แล้ว เขาบอกนอนสิ ก็แบบ โอ้โห โลกกลมมากทุกคน ถ้าใครมาแถวนี้นะ คนก็จะแบบหน้าซ้ำไปซ้ำมา เพราะว่ามาแล้วไง วันหนึ่งก็ต้องเอาให้คุ้มใช่ปะ มันไม่ได้ไกลมากเลยนะคะ มันประมาณ 17 กิโลอะค่ะ จากที่บ้านรักไทยมา ก็จะเป็นเส้นกลับเชียงใหม่ทางเดิมที่โยกับพี่บิวมา แต่ว่ามันก็จะแบบแยกเข้ามาทางขวามือนะคะ ไม่ไกล ก็โอเคนะ อ๋อ โยจะบอกว่าเสียค่าเข้าด้วยนะทุกคน ถ้าผู้ใหญ่อะคนละ 20 บาท แต่ถ้าเด็กคนละ 10 บาทนะคะ ไม่รับเงินโอนด้วย โยไม่มีเงินจ่ายเขาตอนเนี้ย คุณป้าก็เลยบอกว่าให้ไปซื้อของสแกนแล้วก็เอาเงินสดมาให้ป้า แต่โยกับพี่บิวว่าจะ ว่ายน้ำแล้วก็หนีกลับไม่จ่ายเงิน ล้อเล่น <laughs> ไปกัน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่น้ำมันเป็นเหมือนแบบเป็นการหักเหของแสงเวลาน้ำกระเพื่อมอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วโดนกับแสงอาทิตย์อะ มันเหมือนแบบเป็นดาวระยิบระยับเลยอะค่ะทุกคน สวยมากๆเลย เดี๋ยวพี่บิวน่าจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีจุดกางเต็นท์อยู่นะคะ ถ้าใครแบบอยากมาค้างคืนแบบอยากมาสูดอากาศแบบ fresh ๆนะคะ ก็แนะนำให้มาเช่าเต็นท์ได้นะคะ แต่วันนี้โยก็คงไม่เช่าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินแวะไปหาซื้ออะไรทาน แล้วก็แลกเงินไปให้คุณป้าด้านหน้ากันนะคะ ไป อากาศดีมากๆ โยกับพี่บิวถ่ายรูปไปประมาณแบบชั่วโมงถึงไหม ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้อะ ครึ่งชั่วโมงบวกๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ โยก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวที่ปางอุ๋งนะคะ ก็ถือเป็นที่ท่องเที่ยวที่สำหรับ โอเคเลยนะ ถ้าคนที่แบบมาแม่ฮ่องสอนมาบ้านรักไทย ก็อย่าลืมแวะมาปางอุ๋งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โยกับพี่บิวก็กลับก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปแบบ real ๆแบบ enjoy แบบชิลๆแบบไม่ได้มี activity อะไรมากสำหรับวันนี้โยกับพี่บิวไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ